สักกิโลได้ถึงแล้วครับ ซึ่งประเพณีนี้ก็ถือว่าเป็นเนี่ยเป็นเวลาอยู่ สามสี่ ปีนะครับเพื่อจะถวายการรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จ ครับในช่วงที่รออยู่นี้นะครับเนาะ กลับกระผม
โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติและภูมิปัญญาท้องถิ่นคือกิจกรรมบวงสรวงขุนน้ำห้วยลานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในวันนี้ การจัดงานในครั้งนี้นั้นมีนักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอสันกำแพงและต่างอำเภอต่างจังหวัดรวมทั้ง ชาวต่างประเทศที่ได้มาร่วม ในงานขุนน้ำห้วยลานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แห่งนี้เป็นประเพณีที่มีมาอย่างพี่น้องในชุมชนในระดับเป็นการยกคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตลอดถึงพื้นที่ใกล้เคียง ทั้งนี้ไปสมควรแล้วจึงขอเรียนเชิญท่านประธานได้ฮือโอวาทพร้อมกับกล่าวเปิดงานโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติและภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมจัดงานบวงสรวงขุนน้ำห้วยลานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ณ โอกาสวันนี้ครับก็เรียนเชิญครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมบูรณาการกับอำเภอสันกำแพง หน่วยงานทั้งภาครัฐ และเอกชนในพื้นที่ด้วยงบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวในอำเภอสันกำแพง เป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอสันกำแพง ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงสืบไป ผมขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกันจัดการจัดงานในครั้งนี้ ผมขออวยพรให้การจัดงานบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งไว้ทุกประการ วันนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ผมขอเปิดงานบวงสรวงน้ำขุนน้ำห้วยลานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับ
ในพิธีเนาะ ท่าน ประธานคณะกรรมการจัดงานนะครับก็จะได้มอบงบสนับสนุนในส่วนของเทศบาลตำบลออนใต้ให้กับครับคณะกรรมการจัดงานก็จะได้มอบของที่ระลึก
นะครับเป็นสงฆ์เจริญพุทธมนต์เป็นที่เรียบร้อยวันนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับรวมไปถึงท่านนายก
เบอร์ห้าเนาะเบอร์ห้าอยู่ เบอร์หกบ่มีเบอร์เจ็ดเนาะเพียงเบอร์สี่ขึ้นไปเก็บฟังคะแนนเนาะสองร้อยห้าสิบห้าคะแนน ธนาสิ่งประการใดเชิญตัง การด้วยเธอ ผู้มีรายชื่อรายนามที่ร่วมบริจาค ในงานทำบุญนะครับร่วม ในงานโครงการ เอ้า นะครับต้องไปแปลงเป็นพูดละอ่าเบอร์จะขอชุดเบอร์หก ถ้าเบอร์จะชุดก็ชุดได้อยู่ อ๋อ จะยืนเบอร์เพื่อกันเนาะได้ได้ได้ เอาเราแปลเข้ามาแล้วก็แป๊บก็จะมีแปลเข้ามา เอา
ร่วมทำบุญกับพี่น้องอำเภอห้วยลานเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่าไปแล้วบอกเก้าเบอร์เจ็ดไปเลยอ่ะ
อ่านะครับเบอร์สิบดอกเกี่ยวสองลูกเบอร์เก้าขึ้นอีกที่แล้วสองร้อยเจ็ดสิบคะแนน อ่าบนกลางเบอร์สี่
ต้องขอขอบคุณนะครับ
ก็ไปห่างเข้ามาทางในนนเด้อ ตัดขางเอาสองเข้าไป สองสอง ห้าเก้าสามเก้าย้ายรถเตะครับ เอาสามสองเข้ามาสามสองสี่สองห้าแบกแต่มารอเลย